น่ะดึกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงปะ
เฮ้ยจะ5 ทุ่มแล้ว
เสร็จแล้วกูละเหนื่อยเลย
แม่บอกนะอันนี้เอาโชคมายังต่ำนะ2,000 ล้าน2,000 ล้าน โชคนี้ แม่ไม่ให้แอลลี่จับเดี๋ยวขนแมวเข้าปอดแอลลี่นี่นะตายหาตายหาละเนี่ย แมวร้องแอะแอะมันจะแอบแอบ แอบแอบ
เอ้าตกกลางคืนป๋าไปเที่ยวเล้ามา
คือปกติไม่ได้เที่ยวหลัง What are you doing?
ไอ้ต้องเช็ดตูดมันอ่ะ เขาบอกให้เอาน้ำอุ่นอ่ะเนี่ยเช็ดให้เขาฉี่ แต่ว่าเมื่อวานเขาอึแล้วเมื่อวานเขาอึสองรอบ
Okay.
ตั้ง You have a name yet? ตั้งชื่อยัง
ยังเลย ส่งชื่อมาไหมล่ะ
Move your hand.
เขาชอบคานมา น่ะดึกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงปะ
เฮ้ยจะ5 ทุ่มแล้ว
จะมาป้อนนม เสร็จแล้วกูละเหนื่อยเลย ต้องมาดูแลแมวสินางก็รอดมาได้2-3 วันแล้วนะคะ
Okay.
ให้ใครเขาก็ไม่เอา เนี่ยต้องมาดึงหางเนี่ยนี่ไงฉี่ป่ะ ฉี่ป่ะ
เอาขาวๆออกมาแล้ว
มีไหม ต้องดึงหางขึ้นมาอย่างเงี้ย ฉี่
ต้องเปลี่ยนผ้าแล้ว
เดี๋ยวรอให้
เอาผ้าธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องเอาผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าผมมาทั้งใช้
เออนี่ไงฉี่แล้วป่ะ นี่ไงฉี่แล้ว
กินนมยัง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ฉันชงไว้ให้ละให้เดินเล่นนิดนึงก่อนนะ ทุก2 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะฉี่ก็เหม็นอยู่นะ
Okay.
มันเกิดอะไรขึ้นครับป่าครับ
แม่บอกนะอันนี้เอาโชคมา
อ่า
ยังต่ำนะ2,000 ล้าน2,000 ล้าน โชคนี้มีหน้าแหม่มนั่งตอนเที่ยงคืนนะลูบ ลูบเอาโชคมา นี่ก็5 ทุ่มแล้ว Now you know how to do it. You have to put the nipple up some, yeah.
ไม่มันเดี๋ยวมันสำลัก
<coughs> ไม่คือบีบเอาของเอา
กลัวมันสำลักป่ะ
ใช่ไหม
แล้วป่ารักด้วยไหม
พอดีเราแพ้แมวแพ้แมวนะรักมันอยู่ห่างๆอะ
Okay.
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แล้วป่าจามไหมตั้งแต่เอามา
ยังไม่ตั้งชื่อ ให้ตั้งชื่ออะไรดี Tiger หรือเลยเสือ Tiger ไหม
หลังจากดู YouTube เราแล้ว
เดี๋ยวให้แอลลี่ตั้งชื่อ
แอลลี่เล่นไหมป่า
แอลลี่ก็ชี้เอาอย่างเดียว เพราะว่าแม่ไม่ให้แอลลี่จับ เดี๋ยวขนแมวเข้าปอดแอลลี่นี่นะตายหาตายหาละเนี่ย
คนดูใช่ไหมคะ
เอาแมวไปไหน อ๋อมาเล่นกับ อยู่ในผ้าเหรอ ให้นมเหรอเพื่อนบอกจะเลี้ยงเหรอไอ้บอกไม่ไอจะตุนมันเป็นพะโล้ ไอจะตุนอันนี้เป็นพะโล้ได้ไหมจับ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  ขาหมูขาหมูอ๋อให้ไปถ่ายตรงนู้นเหรอ
บอกถ้ากินนมคนมันจะท้องเสีย
Okay.
นมแมว อันนี้กินนมแมวด้วยได้ไหมอันนี้กินนมแมวได้ไหม เดี๋ยว
ป่าเชื่อไหมเรื่องที่ว่าแมวมาหาหมามาสู่รู้จักคำนี้ไหมครับแม่
มา ไม่รู้แหม่มเล่าให้ฟังทุกคนถามบ้านเลขที่อะไรบ้านเลขที่อะไรทะเบียนรถอะไรทะเบียนรถอะไร
เราได้ซื้ออย่าง
ไม่บอกไม่บอก
เรื่องของเรื่องนะแมวได้มายังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่หลังคา
Okay.
เดี๋ยวเอาเรื่องมา
บ้านเรามันจะเป็นอย่างนี้
เรื่องอธิบายด้วย
หลังคาบ้านเราจะเป็นอย่างนี้หุบเข้าเปิดออกได้พอตามปกติเกิดอะไรขึ้นคะกำลังหุบเข้ามาเรื่อยๆทุกคนก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
มันจะบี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 นะ
เสร็จปุ๊บพอไอเนี่ยเข้าไปจนสุดเท่านั้นแหละ
แมวร้องแอะแอะ
แมวมันร้องยังไงลูกแมวมันร้องยังไง อะไรลูกเหรอ
แอะ
มันยักหน้า
ตัวแม่แมวอ่ะ มันล็อกหัว มันออกไม่ได้
แล้ว มันตกใจ
มันออกไม่ได้
แล้วทำไงอ่ะ
สุเซต้องไปเปิด เคลียร์ให้มันออกมันหนีบคอแบบนี้
ช่องว่างตรงนี้นะครับแม่เหล็กข้างบนมันปิดไว้แต่มันออกไม่ได้
นี่
เพราะก็ร้องใหญ่เลยแม่เขาพอดีเราเปิดหลังคาออก
โดดหนีเลย
เขาก็โดดหนีแล้วก็เราก็นึกว่าเขาจะกลับมาเอาลูกก็หายไปเลย
มันจะแอปแอป มันจะแอปแอป แอปแอป
ก็เลยได้มาตัวหนึ่งเราก็นึกว่าแบบเอ้าแล้วยังไงจะไปหาแม่คืนได้ไหมสรุปคือทุกคนก็บอกว่าเอาวางไว้เราก็เอาใส่กระมังแล้วก็เอามาวางไว้ทั้งคืนเลยเอ้าตกกลางคืนป๋าไปเที่ยวเล้ามา
เที่ยวปกติ ไม่ได้เที่ยวหลังเที่ยวปกติเที่ยวเสร็จนะกลับมาจะประมาณตี
เอาลูก เป็นไงเป็นไง
1:30อ่ะ จากตรงนี้แมวอยู่ตรงพื้นอ่ะ
ใช่
มันอยู่ใต้ตรงนี้
เราก็โพสต์เลยว่าใครก็ได้จะเอาแมวไปเลี้ยงไหมกลายเป็นว่าไม่มีใครเอาใช่ไหมลูกใช่ไหมแล้วก็ของใช้งอกมาทีละอันนะป่านะตอนนี้เมียไปซื้ออะไรมามั่งคะ
ซื้ออะไรบ้าบอ เยอะแยะไปหมดเลย
การมีลูกแมวอยู่ที่บ้านอ่ะมันก็ต้องซื้ออะไรมั่งฉันก็ไปตามที่เขาบอกอ่ะ
ดูดิอันนี้แมวดาวเท่านี้นะดูดินี่แมวสำหรับ ผู้ใหญ่ ทิชชู
อันนี้เป็นผ้ารองมุ้งฉันยังซื้อมาเลยอ่ะเจ๊ยกกันเลย
มุ้ง มุ้ง ต้องให้ แอร์ไป ตลาดโชคชัย4
เพื่อการซื้อมุ้ง
ซื้อมุ้งอ่ะซื้อสองอันเอง
ไหนลูกไหนเนี่ยมันก็ต้องมีแหละใช่ไหมลูก
ทำไมมีสองมุ้ง
เขากลัวว่าเราจะไม่ชอบสีนั้นก็เลยซื้อมาสอง ในโซเชียลนะ พอลงไปนะโอ้โหความรู้มาเต็มเลย ต้องให้ขวดนมต้องให้สลิงกูงงไปหมดเลย
มีอันนี้ต้องซื้อไฟนะ
โอเค
ข้อไว้ให้มันอุ่น
เออ
บอกบ้านเราอุ่นแล้ว
เยอะไปหมดเลยอ่ะ เออ
ให้
น้องจะช่วยใช่ไหมน้องจะช่วย
Yeah, sit down, sit down.
Sit down.
This is family time.
มีแมวตัวหนึ่งอ่ะคล้ายๆมีแมวอยู่ 20 ตัว ไอตัวนี้ก็คอยจะกินนมแมว พอฉันชงเสร็จมันก็จะมาถือขวดนมไป ใช่ไหมลูกใช่ไหมน้องจะกินใช่ไหมกินไหม
กิน
เขากินตอนกี่โมงเนี่ย น้องพอละอ่ะเมเมให้เมเมเดี๋ยวลูกแป๊บนึง
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
มันละลายไม่หมดก็เลยเติมน้ำให้อีกหน่อย
อย่าลีลาเยอะแมวหิวแล้ว
ไม่ได้ลีลา วิธีการคือ สลิงมั่งอันไหนมั่งอันนี้แหละนี่ทีเดียวเลยเห็นไหมดูดไหมนั่นไง นี่ซบๆเลยลูกซบๆเลยกินอีก เดี๋ยวลูกเดี๋ยว <laughs> ตุ๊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 อย่าหัวเราะมามีสิ แมวไม่กินนะลูกมันไม่อ้าปากให้มันไม่เดียว
เอาน้ำลงมามันมีแต่ลมอ่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวนี้ก็มันยังไม่เข้าปาก
โอเค
เนี่ยแค่ให้นมแมวกูก็จะตีกันแล้วเนี่ย เอ้ยกินแล้วกินแล้วนี่ไงเนี่ยไอตัวนี้ก็จะมานั่งทับแมวอะ
นี่เห็นไหมมีอากาศขึ้นมาจับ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  Come sit over here. Come sit over here. Yeah. Oh. เก่งเก่ง จุ๊บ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  จุ๊บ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  รู้ไหมมันเบิ่ง ดูดิดูสีนี่นะ ดูสีนี่
สามสี
ดูสีนี่ มาบังเอิญแหม่มก็ทำผมสีเหมือนแมวเลยอ่ะ
โอเค
ใช่ไหม
เมาเมีย แล้วใครเป็นคนให้มันฉี่ทำให้มันฉี่
ผมบอกวิธีแม่ม มันจะมี น้ำขาวๆออกมา เห็นไหมจิ๊บปิ๊บมีน้ำออกมา อันนี้ตัวเมีย
เห็นได้ไง
เพราะว่า ถ้าน้ำออกจากก้นน้ำออกจากก้นน่าจะเป็นผู้หญิง แอลลี่ where's แอลลี่
ส่วนอันนี้คือแม่กำลังเลียหน้าเขาใช่เราก็ทำเป็นมีในเน็ตนั่นแหละบอกใน IG อ่ะเขาเขียนมาบอกว่าพี่หนุ่มมันต้องเช็ดตาเช็ดหน้าเขาด้วยเช็ดตัวเขาหน่อยมันเหมือนแม่เลีย ก็พอดีได้ทำความสะอาดไปในตัวด้วย
ให้ตั้งชื่ออะไรดี
นำโชคเหรอ
ดูไปดูไปไอ้ขนก็สวยนะ
สวย
สวย
มีแต่คนบอกว่าขนนางสวย
สวยไอคิดว่าโชคมาน่าจะเป็นประมาณ 2,000 1,000 ล้านก็กำลังดีนะ
ถ้าสมมติมา 1,000 ล้าน ป๋าจะทำอะไรกับแมวตัวนี้
โอ้โหสแตปบันทองเลย
สแตป
พาไปเลี้ยงในห้องนอนเลย มาดูดูมาดูดิ
อันนั้นสลิงเข้าปากเดี๋ยวเอาเข้าปากโนโนนะลูกนะโนโนนะ
ไม่ใช่
ของแมวแมวนะลูกนะของแมวแมว
นี่ของแมวเดี๋ยวดู EP ต่อไปแมมจะเลี้ยงแมวจะรอดไม่รอดเดี๋ยวค่อยดูติดตาม MamBob TV อย่าลืม subscribe อย่าลืมกดดิ่งนะเพื่อที่จะได้ EP อันใหม่ตลอดเลยบ๊ายบาย